ดีครับผมวันนี้อยู่ให้ก็9วันแต่เราจะเป็นเจสันกันทุกคนในวันนี้ ฉลองวันฮาโลวีนหน่อยนะทุกคนนั่นเดือนนี้เดือนแห่งฮาโลวีนใกล้ถึงฮาโลวีนในไม่ช้าแล้วซึ่งวันนี้เป็นวันที่8ยังไม่ถึงวันที่13ทุกคนยังไม่ถึงศุกร์13สยองขวัญนะ ศุกร์13ฝันหวานนะผม เราจะใช้เจสันในการเอาชีวิตรอดในป่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนโอเคทุกคนเข้ามาแล้วอะไรวะเนี่ยเจสันมีเลื่อยครับผมซึ่งการถือเลื่อยแปลกๆโหถ้าเลื่อยถือเลื่อยอย่างโหดทุกคน แม็กชีนมีมีดเจสันด้วยอู้กระตุยบดีเจ้ากระตุย อุ้ยสับไม่ตุยทุกคนทีเดียวอุ้ยอุ้ยไม่ตายด้วยอุ้ย เดี๋ยวลองใช้เลื่อยสิ เฮ้ยเลื่อยโคตรโกงทุกคน แล้วเจสันวิ่งอย่างเร็วอ่ะกดชิปวิ่งอย่างเร็วทุกคนลองตัดไม้ตัวนี้ตัดได้ปะ ต้นไม้จะพังครับผมต้นไม้มันไร้เทียมทานอ้าวเวล2ครับผมเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กกันทุกคนใช้เจสันไปช่วยเด็กกันนะผมเด็กอยู่ไหนพี่มาช่วยแล้วน้องนี่ปาดโบ โอ้โหหายทุกคนแต่เราไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เนี่ย ขอเหล็กหน่อยครับทำแผนที่ไปช่วยเด็กกันทุกคนอุ้ยแล้วทำไมมีเหล็กตรงนี้ drop ด้วยอ่ะ มีถังน้ำมันด้วยครับผมตรงนี้ ใช้มีดนี่ตัดไม้ได้ปะไม่ได้ทุกคน โอ้ผม craft ได้หมดทุกอย่างเลยฮะตอนนี้ เราไปดูเด็กคนแรกกันดีกว่าทุกคนโอ้เด็กคนแรกอยู่ตรงนี้ครับลองไปช่วยกันทุกคน <laughs> เจสันมาช่วยแล้วน้องเจสันกลายเป็นคนดีทุกคนมาช่วยเด็กน้อยอุ้ยกล่องแดงครับผมเจอกล่องแดงตั้งแต่วันที่1แล้วทุกคน เฮ้ยมาทำไมโลกนี่โดนเลื่อยปาดหายไปเลยทุกคน <laughs> โคตรแรงขอกอดสะท้อนได้ไหม ได้เป็นโล่มาทุกคนแล้วก็ไม่ drop fragment ให้ผมด้วยอะไรวะเนี่ย อู้กล่องแดงครับทุกคน ผมเปลี่ยนให้ทั้ง map เป็นกล่องแดงหมดละ ว่าเราจะเปิดที่ไหนก็เจอแต่กล่องแดงทุกคน <laughs> พลังเจสันครับผมเปลี่ยนทั้ง map ให้กลายเป็นกล่องแดงทั้งหมด แล้วก็ได้แต่โล่ซะด้วย กล่องแดงอีกครับผมทุกที่เป็นกล่องแดงหมด แล้วก็ได้แต่โล่ นี่ก็กล่องแดงทุกคนผมเปลี่ยนให้ทั้ง map เป็นกล่องแดงครับผมตอนนี้ โอ้มีรีโวการ drop จากกล่องแดงด้วยโคตรเฟี้ยวทุกคน โอ้ยมีกับดักตรงนี้ได้ไง ตัดทิ้ง ไม่ได้ครับผมต้นนี้ ตรงนี้ก็กล่องแดงกล่องนี้ผมจะได้อะไรครับผม เปิดทุกที่ทุกคนเจสันกล่องแดงเดี๋ยวค่อยไปช่วยเด็กกันเรา โอ้ได้คุณนายมาแฮะ โอ้มีแดนหิมะด้วยทุกคน นี่ลองเจสันไปตีกับ พี่หมีดูทุกคนหมีแดนหิมะ มีความหนาวด้วยนี่คนเจสันทนหนาวด้วยครับผมไม่ต้องมีชุดทุกคน ไหนมีตัวอะไรจะสู้ไหม แต่ข้อเสียคือตอนคืนมองไม่เห็นเลยครับผมตัวนี้ นี่พี่หมี โอ้เข้าอยู่โทษแต่ไม่ได้แรงมาก โหปาดอย่างนานอะ <laughs> กว่าจะตุยเจ็บอยู่นะครับผมไม่ค่อยคุ้มค่ากับ damage ที่เสียอุ้ยอะไรอะ พี่หมีทิ้งรอยเลือดทุกคน เจสันเราถึกไม่พอครับผม เลื่อยแรงแต่ว่าถึกไม่พอทุกคน เหมือนเราแค่ปาดเร็วอย่างเดียวนะ damage ไม่ได้เพิ่ม ในแผนที่มี2คนแต่ผมไม่เห็นอีกคนนึงทุกคน เราโดนผีหลอกวิญญาณหลอนแล้ว เป็นเรื่องที่แปลกมากๆเจอพี่หมีทุกคนพี่หมีน่าจะสู้ลำบากหาเป็นเด็กก่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหลบเราวิ่งเร็วอยู่แล้วทุกคน มีพี่หมีดักหน้าประตูทุกคน จังหวะนี้ผมเอาเลื่อยผ่าเลยแล้วกัน ปาดนะผมไหลไปน้ำอ้าวไม่ตุยอะพี่ <laughs> มีการ delay ด้วยทุกคน โอ้โหปาดพี่หมีครับผมมาเฝ้าผมหน้าประตู กล่องแดงอีกแล้วทุกคน โบมา ขึ้นได้เป้าโบ เจอมีดผม อ้าวไม่ตุยไร้เทียมทานเหรอ จะมืดอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราลองเอาเลื่อยไปปาดกวางกัน <laughs> เจสันมาท้ากวางครับผม ใครเป็นผู้ชนะทุกคน เจสันสู้กับกวางอะ กวางอยู่ไหนอะเจ้ากวาง มาสู้กันหน่อยเจ้ากวาง เจ้ากวางอยู่ไหนไม่รู้ทุกคน ไม่เห็นเจ้ากวาง หรือบางทีเจ้ากวางตามผมไม่ทัน ว้ายกวางตามผมไม่ทันครับ ไม่มีใครทำร้ายเจสันได้เราเป็นอมตะ เจสันวิ่งวิ่งทะลุข้ามมิติ แต่แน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 ่เฮ้ยเจอนกฮูกทุกคน เจ้านกฮูกมาแฮะ เจ้านกฮูกอยู่ไหน อุ้ยมาอย่างน่ากลัวเลยเจอเจสันปาด ปาด นี่ปาดผมไม่เข้าอะดิ นกฮูกสู้เฮ้ยทุกคนนกฮูกตีเจสันไม่เข้า เออแต่ผมเจ็บละหิวเลือด หิวไม่ขึ้นด้วยอะไรวะเนี่ย เพื่อเราเจอเด็กแล้วทุกคนเรามาช่วยเด็กคนแรกกันดีกว่า ทำไมโบมัน teleport มาอย่างนี้เนี่ยไรเฟิลเราก็ยังยิงทีเดียวดับนะทุกคน เจอ laser cannon ไปโดน3ฮิตไม่ไหวแล้วเลื่อยปาดเลยแล้วกัน แหวน แอะ เจสันคืนชีพเองได้ผมรู้เฮ้ยโดนฟ้าผ่าซ้ำด้วย
Sí.
โอ้โหโหโห ผมมี RPG ทุกคน ยิง RPG ดีกว่า เจสันถือ RPG แล้วครับผม เฮ้ยเจอลัทธิทุกคนนี่ลัทธิโดนปาดแป๊ดหมดอะ ปาดให้หมดครับผม ลัทธิพระเจสันเลี่ยงหมด <laughs> โอ้เจอเด็กแล้วครับผมทุกคน เด็กคนแรก เจอ RPG เจสันหน่อย ยิงไม่เข้าเลยครับผมคุณนายไป จะไม่เห็นผมด้วยทุกคน Charge Engine นี่พลังเจสัน เจสันมาช่วยแล้วน้อง โอ้มันไม่ตุยเอาทุกคนต้องสับเว้ยโอ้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 ผมจะตุยผมจะตุย ปาดไปหนึ่งอีกหนึ่งตัว เรียบร้อย ช่วยเด็กแล้วครับผม เกือบตุยเจสันผม แค่เด็กคนแรกเองทุกคนจะช่วยคนที่เหลือได้ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมกล่องลอยได้อะคุณแซคครับผม พี่มาแล้วน้อง กลับไปที่แคมป์เดี๋ยวเอาอาหารกลับไปด้วย ลดความหิวกระหาย เราปาดเด็กได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ทุกคน <laughs> พี่มาช่วยแล้วเด็กคนที่สองมันจะอยู่ตรงนี้ทุกคน เปิดหีบแดงมาเลยเจอหีบแดงตลอดทางเลยทุกคน <laughs> แล้วเปลี่ยนให้ทั้ง map กลายเป็นหีบแดงหมดแล้วครับผมโอ้โหได้รีโวโวกันนี้นะหีบแดงผม นี่ทุกคนเราวิ่งออกมานอกเส้นดำนะครับแผนที่ไม่เปิดผมวิ่งทะลุมาเลยแล้วกันเอ้าเด็กคนที่สองเป็นซอยโบใส่ปลอกคอแดงมาเนี่ยทุกคน เจอพลังดาวกระจุย laser cannon ป้ามอัดไปกลางวงเป็นไง เจ็บเปล่าไม่ไหวแล้วมีดเจสัน มีเจสันมีเจสันอุ้ยอุ้ยจะตุยจะตุยมีเจสันเจสันผมจะตุยครับผมเจสันจะตุยทุกคนเวจีก็ยิงไม่ออกคุณนายเจอพลังคุณนาย พลังคุณนาย ตัวนี้เหมือนจะตุยแต่ก็ไม่ตุย ตุยไปซะ โอ้โหกว่าจะตุยทุกคนเหมือนมันจะมีเลือดแบบเลือดเกินหลอด ช่วยแล้วเด็กคนที่สอง แค่คนที่สองเราก็จะไม่ไหวแล้วคุณเจสันไปครับผม มีคลินิกแถวนี้ เฮ้ยเจอดินแดนลาวาซะด้วยสู้แมมมอสไฟไหวไหมทุกคน ไม่น่าจะไหวอะ ยาฮิวไม่ได้ด้วยครับผม อะไรไหมเนี่ยทุกคน ยามันฮิวผมไม่ได้อะ แล้วจะเอามาทำไมถ้าฮิวไม่ได้แบบนี้ ผมเอาเด็กคนที่สองกลับมาแล้วเลยช่วยเด็กให้โค้ชทุกคนมาดูกันว่าเจสันจะช่วยครบหรือไม่ เด็กทั้งสี่คน อ้าว เด็กติดตู้ โอ้ยทะลุตู้ไปละ ช่วยเด็กคนที่สามกันเด็กคนที่สามอยู่ที่นู่น โอ้อยู่ไกลนะคนคนที่สาม วิ่งไกลครับผม ผ่านใครตุยหมด <laughs> ผมวิ่งผ่านใครคนนั้นตุยหมดครับผม ปาดทุกอย่างที่ขวางหน้า เอ้ย เจอกวางแล้วทุกคน โอ้เจอกวาง กวางกลัวอะไรไม่รู้ กวางมากับนก ผมปาดนกแหมนแหมนกวางหนีนกทุกคน <laughs> เมื่อกี้กวางมากับนกครับผมกวางหนีนกไปละ โอ้มาแล้วไหนพี่หมี อยู่กี่คนอยู่สองคนนะทุกคนตรงนี้ laser cannon ไปเลยแล้วก็คุณนายครับ ถึงไม่น่ามันจะไม่ถึงเท่าไหร่ RPG ก็ไม่โดน ไปปาดเลยแล้วกันพี่หมีแหมน เออปาดหนีไปแล้วหนึ่งตัวทุกคน แต่มีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งซึ่งคิดว่าไม่น่าจะไหวแล้ว <laughs> เลือดเราไม่มีแล้วทุกคน เจสันสู้ไม่ไหวครับผม เจสันสู้หมีไม่ไหว เดี้ยง Hello ทำไมคนที่สองมันไม่เป็นหีบทองมาทุกคนทำไมกลายเป็นหีบธรรมดาเฉย โอ้โห เราอยู่สุดขอบ map แล้วนะเนี่ย ได้ขวานมา กับแคมป์ใครขวางหน้าผมปาดหมด เมื่อกี้หล่นกับดักทีเดียวเกือบตุยทุกคน เอาเด็กคนสุดท้าย มาแล้วครับผมเด็กคนที่สามภารกิจช่วยมาแล้วเหลืออีกคนนึงทุกคนก็จะครบ ภารกิจสุดท้ายของคุณเจสันวันนี้ครับผม เจสันสุข13เราจะไปจัดการเจ้ากองทัพหมี ไปเลย let's go let's go กองทัพหมี ปาดหมดทุกอย่างขวางทางไมาให้เหลือ แหมนรถเรามันเร็วเกินทุกคนใครผ่านมาผมปาดตุยหมด อู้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 ไม่ไหว เยอะเกิน เยอะเกิน เกินกำลัง เกินกำลัง เกิดทะลุบ้านเลยฮะทุกคน โอ้ พี่หมีเยอะมาก เคลียร์ก่อนเลย มีกระตุกใหญ่เลยทุกคน แนวตุยไปแล้วหนึ่งเหลืออีกตั้งหลายตัว เจอ laser cannon ผมเอือไม่เข้าเลย ยิงไป เราจะปาดพี่หมีตัวนี้กันทุกคน แหมนอู้อู้เกือบตุย พี่หมีรุนแรงมาก laser cannon เลย เออพี่หมีตุยแล้ว แต่โบ้เพียบเลยคนแถวนี้ ดูเลือดผมสิ เจสันมี skill อมตะไหมเนี่ย ไม่ตุยคนเลือดอยู่แค่นี้ แต่พี่กวางจะมาแล้ว แล้วอย่างมืด เอื้อ เอื้อ เลือดอยู่แค่นี้ครับผมทำอะไรได้ ไม่รู้เราต้องหยิบกุญแจนั้นให้ได้ทุกคน อู้ แบะ ตุย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคนมาลองเล่นแบบให้หอมปากหอมคอนะสำหรับ map นี้คือเรียกว่าโคตรมันทุกคนไปลองเล่นกันดูนะ map นี้ก็คือเล่นเนื้อหาเดี๋ยวไปก็เจอเองมันแบบนี้ถ้ามีอะไรน่าสนใจผมอาจมาทำเพิ่มแบบนี้หาอะไรที่มันน่าสนใจทุกคนเดี๋ยวลองเสกอะไรที่มันดูแบบอลังการอลังการเดี๋ยวมาดูนะแต่ว่า map นี้กิน frame rate หน่อยคนเพราะว่าของเราเยอะนะต้องคอมดีๆหน่อยนิดนึงโอเคสำหรับวันนี้มีเท่านี้ผมขอบคุณที่ดูฝากติดตามกดไลค์ก็เอ็นดูดิ่งเพื่อนคลิปใหม่ผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะนี่มาฉลองวันฮาโลวีนคนล่วงหน้าเลยก่อนถึงวันฮาโลวีนวันนี้ไปแล้วผม bye เจอกัน